กำลังกินอาหารดีเลยครับ เบิ่งครับผมชมบรรยากาศยามมื้อเช้าครับผม โอ้พี่น้อง นั่งจะคอจะแค่เลยครับผม อยู่แบบนี้ก็ดีคือกันครับ สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพ้อกับบ่าวนองในช่องกบปลาพารวยนะครับพี่น้องเนาะมื้อนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้อง ไปอัปเดตเบิ่งกบครับผม กบอยู่ประมาณ เดือนครึ่งพี่น้องเดี๋ยวบ่าวนองก็จะพาพี่น้องไปอัปเดตเบิ่งเนาะครับเนาะ นี่แหละครับผมอยู่ข้างหลังบ่าวนองนี่เนาะ ไปเบิ่งเลยครับผม นี่แหละครับผมพาพี่น้องมาอัปเดตเบิ่งกบเนาะ กบกำลังตัวใหญ่ครับผม อยู่ประมาณเดือนครึ่งครับพี่น้องเบิ่งกบครับ ตัวกบตัวใหญ่แล้วเบิ่งเลยพุ่นครับ กำลังกินอาหารดีเลยครับ เบิ่งครับผมชมบรรยากาศยามมื้อเช้าครับผม กำลังโตเลย พูดครับเมื่อคืนฝนตกครับน้ำก็เลยเปลี่ยนสีครับผม แต่ก่อนสิเป็นน้ำสีใสๆเนาะ เบิ่งครับ ฝนตกมาห่ำเพิ่นก็น้ำไหล อาบมานี่ครับผม ก็เลยเปลี่ยนสี แต่ว่าน้ำสีนี่ก็ดีครับพี่น้องกบเขาก็สีโตขาวเนาะ เพิ่นสิบ่โตดำครับพี่น้อง นี่เบิ่งเลยครับ สังเกตเบิ่งโตเพิ่นเนาะ โตเพิ่นจะ บ่ดำปานใดครับออกขาวๆจักหน่อยถ้าเป็นน้ำขี้ดินดาเขาเนาะ น้ำขี้ดินเหนียวครับผม เบิ่งครับ เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิพามาชมทั้ง3บ่อเลยครับผม บ่อรุ่นตัวนี้ก็สิใหญ่กว่าหมู่เนาะ เพราะว่าแยกมา ก่อนหมู่ครับผม แยกมาเป็นรุ่นแรกก็เลยสิตัวใหญ่กว่าเนาะ เบิ่งเลยครับ พามาชมกบครับผม นี่ครับบ่อที่2ที่เราแยกมาเนาะ ก็สิมีอีกรุ่นหนึ่งนี่ครับ เบิ่งเลย รุ่นนี้ก็จะน้อยกว่ากันจักหน่อยครับ รุ่นที่2เนาะ เบิ่งครับกำลังลงมากินอาหารหลายเลยครับ ก็จะน้อยกว่าตัวนั้นจักหน่อยครับ เพราะว่าแยกออกจากกันคนละมือเนาะ กำลังลงมากินหลายเลยพี่น้อง เลี้ยงไว้ก็เป็นตาเบิ่งครับผม โอ้ เบิ่งติล่ะ ก็อยากแดดแน่ยามมื้อเช้าครับผม ขนาดแดดโมงกว่าเด้อพี่น้องนี่ เมื่อคืนฝนตกแฮงเนาะ ฝนตกแฮงครับพวกพี่น้อง ฝนตกมาก็สิได้ดำนาอีกครับผม เพราะว่ามีน้ำแล้ว เต็มไฮ่นาแล้วครับผม มาเบิ่งบ่อที่ 3 ครับ นี่ครับ บ่อ 3 บ่อรุ่นนี้สิน้อยกว่าหมู่ครับ บ่อที่ 3 นี่เนาะ เบิ่งครับ แยกออกมาจากรุ่น ออกจากรุ่นตัวเป็นฮวกเนาะ นี่ครับ ก็สิแยกออกมาแบบนี้แหละครับ เพราะว่าเฮาก็จะ เพิ่นจั่งสิได้ใหญ่ไวเนาะ ถ้าเฮาแยกออก ก็สิได้แยกรุ่นน้อยรุ่นใหญ่ครับ ถ้าเฮาบ่แยกออกเพิ่นก็จะกินกันพี่น้อง ตัวใหญ่ๆ นี่ครับ คือรุ่นนี้เนาะนี่ รุ่นนี้สิไปกินรุ่นน้อยๆ เพิ่นก็จะตายครับ รุ่นน้อยเฮาเนาะ ก็สิเหลือแต่รุ่นใหญ่ รุ่นใหญ่ก็สิเหลือบ่หลายบัด เดี๋ยวสิพาพี่น้องเบิ่งน้ำไฮ่นาครับผม หลังจากบ่าวนองให้เบิ่งมื้อนั้นเนาะครับเนาะ มื้อนั้นบ่มีน้ำครับ เบิ่งครับ ฝนตกมาเมื่อคืนพี่น้อง น้ำเต็มเลยครับ ไฮ่นาบ่าวนองดำไว้เนาะ มาชมกบต่อครับ ก็อยากแดดๆ จักหน่อยครับพี่น้อง แดดยามมื้อเช้าเนาะ จะพาไล่เบิ่งแต่ละบ่อครับ เลี้ยงไว้ครับ พอได้เบิ่งครับ พู้นเบิ่งพี่น้อง มันก็นั่งอยู่ข้าง อันนี้เฮาก็เจ้าคอเจ้าแคอยู่พี่น้อง พู้น เบิ่งเลยครับ กำลังกินอาหารอิ่มครับ รุ่นนี้ก็สิเลี้ยงไว้ประมาณ 2 เดือนพุ้นเด้อพี่น้อง ค่อยสิได้ขายเนาะ เพิ่นยังน้อยอยู่ครับ ถ้ารุ่นนี้ก็จะพอต้มอยู่ดอกพี่น้อง แต่ว่าถ้าเฮาขายไปเฮาก็สิบ่ได้ราคาเนาะ เฮาต้องเลี้ยงให้ใหญ่ๆ ประมาณจัก 4-5 โตโลจั่งซี้พี่น้อง เฮาจั่งสิพอขายเนาะ จะได้ราคาดีครับ เพราะว่ากบคุมื้อนี้ก็ราคาดีพี่น้อง กบนี่จะราคาบ่ตกเนาะ พูนครับพี่น้อง ส้มเบิงครับ ถ้าตัวแม่หลายนี่เพิ่นสิใหญ่ไวครับพี่น้อง ตัวผู้เพิ่นสิน้อยเนาะเฮาสิสังเกตได้ง่ายๆ ถ้าบ่อใดสิมีตัวแม่หลายๆนั่นเบิ่งเลยครับโตเพิ่นสิใหญ่ ตัวผู้สิน้อยจักหน่อยเนาะ เบิ่งครับรุ่นนี้ ตัวนี้ก็สิเป็นตัวแม่พี่น้องตัวใหญ่ๆนี่เนาะ เบิ่งเลยครับนี่จะผิดกันเลยรุ่นนี้ก็สิเป็น ตัวเมียครับ ตัวผู้สิน้อยๆซ้ำนี่แหละครับซ้ำม้วนนี่เนาะ เบิ่งครับจะพาย่างไปเบิ่งอีก บ่อใหญ่ๆพุ่นแหละครับทางหน้าพุ่นเนาะ โอ้ครับพี่น้อง บ่อนี่เพิ่นสิใหญ่กว่าหมู่เนาะครับเนาะ เบิ่งเลยครับ นั่งอยู่หิมฝั่งจะข้อจะแค่อยู่พี่น้อง เลี้ยงไว้กับช่างบกก็ดีคือกันครับพี่น้อง เฮาก็สิได้ ดินอยู่ข้างน้ำเนาะก็เหมือนกับธรรมชาติเลยพี่น้อง นี่แหละครับผม ขนาดบ่อของบ่าวน้องก็2 คูณ 3คือเก่าพี่น้อง นี่เนาะฝั่งนี้ก็2 เมตร ถ้าทางยาวนี่ก็3 เมตรพี่น้องก็2 คูณ 3เพราะว่ากบนี่เขาจะเอาขึ้นสูงเนี่ยจักหน่อยครับพี่น้องเพื่อกันไว้เวลาเพิ่นกระโดดเนาะ เพราะว่ากบเพิ่นจะเป็น กระโดดดีครับพี่น้องนี่แหละครับของบ่าวน้องก็เฮ็ดสูงขึ้นสูงอยู่พี่น้อง สูงเท่าใดก็แฮ่งดีครับ อยู่นี่ก็สิประมาณเมตร 120แล้วพี่น้องเมตร20เนาะความสูงของบ่าวน้อง เมตร20เมตรหนึ่งนี่แหละครับ อยู่ประมาณนี้แหละ เบิ่งครับก็เป็นตะเบิ่งดีครับ บ่าวน้องก็เอาผ้ายางปูครับผมปูข้างล่างไว้เนาะเพราะว่ากันน้ำบ่ให้แบบ น้ำเฮาก็สิอยู่เนาะ ถ้าเฮาบ่กันน้ำไว้เพราะว่าอยู่สูงครับอยู่ข้างบนเนาะถ้าเฮาบ่กันน้ำไว้นี่ถ้าบ่ผ้ายางห้องไว้เพิ่นก็บ่อยู่น้ำเอาผ้ายางห้องแล้วก็เอาขี้ดินกบอีกเทื่อนึงครับ เฮาปูผ้ายางลงก่อนเนาะเฮาจังเอาดินมากบเอาเลย มาถมไว้ครับพี่น้อง นี่ครับเบิ่งทีละนั่งตะป้อตะแปะจังซี่แหละครับ เบิ่งบรรยากาศเพิ่นเนาะ โอ้ แบบหลายเลยพี่น้อง นั่งแซวๆอยู่ เบิ่งครับผม เดี๋ยวพามาเบิ่ง เลี้ยงไว้ก็พอได้เบิ่งนี่นะครับผม พอได้เบิ่งได้ขายเนาะ เบิ่งครับผม จะคอจะแค่อยู่หิมฝั่งนี่ครับ ก็เป็นตะเบิงดี มาเบิงบ่อหวกครับผมก็สิมีรุ่นหวกเนาะ นี่ครับรุ่นหวกยังเป็นหวกอยู่เด้พี่น้อง รุ่นนี้ก็ยังเป็นหวกถ้าเป็นโตเพิ่นก็ขึ้นมาไว้ขึ้นมาอยู่ข้างบนครับ เพราะว่าเป็นหวกแล้วเพิ่นก็จะลอยอยู่ในน้ำเนาะ บ่าวนองก็เลย เฮ็ดแบบ ตัวนี้ก็สิบ่แยกอีกแล้วเนาะก็เลยเอาทั้งหวกทั้งกบมาอยู่นำกันเลยทั้งตัวใหญ่เพิ่นเนาะ เวลาเพิ่นเป็นขาแล้วเพิ่นก็สิขึ้นมาเทิงดิน ขึ้นมาหม่อง นี่เนาะครับเนาะง่อยอยู่เทิงดิน นี่เบิ่งเลยครับ
อยู่กับไอ้
นี่แหละครับก็อยู่ดีแบบนี้แหละเนาะเบิ่งเลย เบิ่งเลยครับผม โอ้ รุ่นนี้ก็เป็นทั้งเป็นหวกทั้งเป็นกบครับ ถ้าเพิ่น เป็นขาแล้วเพิ่นก็สิมาอยู่ข้างบนเนาะแต่นี่ครับเพิ่นก็สิอยู่แบบนี้แหละ บ่าวนองพาพี่น้องมาเบิ่งครับ มาเบิ่งบ่อใหญ่ครับจังสิเป็นตะเบิ่งกว่ากันเนาะ แต่ว่าก็อยากแดดแน่พี่น้อง แดด2 โมงเนาะครับเนาะ โอ้พี่น้อง ทั้งเจ้าคอเจ้าแค่เลยครับผม อยู่แบบนี้ก็ดีคือกันครับ เฮ็ดไปพอได้กินนะครับเนาะพอได้กินได้ขาย เบิ่งครับผม ก็อย่าลืมในช่องกบปลาพารวยด้วยครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวนองนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจเนาะ บ่าวนองก็จะเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆครับผม สวัสดีครับ